สวัสดีครับน้องไผ่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้เล่นอยู่ที่ เนี่ยก็สี่แยกอุทัยนะครับผมนี่ครับ คือว่าเวทีเนาะ มื้อนี้คือมาช้าแท้คุณพี่ มาช้าแท้
มื้อนี้ อั่น รถติด
อุ๊ยคือตาฮักอุตุอิติแท้อิหยังนี่
มันตัดผมไง
<laughs> อุ๊ยอันนี้คือตาฮักแท้
คือว่าไปแต่งหน้า ถ่ายคลิปติ
อ๋อหาแต่มาฮอดนั่นสิกินข้าวก่อนแหน่ งานทุ่มหนึ่งว่าซั่นว่า
บ่เกินทุ่มหนึ่ง พู้นน่ะ20แล้ว สิกินยามใด สิแต่งยามใดหน้า
บ่แม่นไปซื้อเอาไปซื้อเอาไปกินข้างในแต่งข้าวไปกินพร้อม
อ๋อ โอเค
ถ้าเล่นทุ่มหนึ่งแนวใดเนาะทันได้แต่งตัวอยู่คุณพี่ อนุญาตครับ ไสล่ะ ร้านแตงมงแตงโมอยู่ไส โอ๊ย มีแต่แนวเป็นตาแซ่บแท้ ตายๆๆ มาก็บ่รอเนาะคือพี่วัดเนาะ โทรได้คือบ่โทรพิมพ์ไปหยังพิมพ์ให้คนจัดของจัดของอยู่
โจ้ยังก็นึกว่ามันไลฟ์สดอยู่
ไม่ได้ไลฟ์สดล้มเลิกอะไรนานแล้วโทรโทรโทรไม่ต้องพิมพ์ไป อืมมันศูนย์แล้วบ่ ฟ้าเป็นไฟหยังคือใหญ่แท้ คุณวัดลาบูบู <laughs> งานเริ่มทุ่มหนึ่งอิหยังทันได้แต่งตัวอยู่ ทุ่มหนึ่งบ่มีจริงดอก
ก็ซื้อแนวกินแล้วก็ไปแต่ง
อุ๊ยอยากเล่นเด้งดึ๋งเด้งดึ๋งเด้งดึ๋ง พี่ว่าอยากเล่นเด้งดึ๋ง
บูน้อย
อยากเล่นเด้งดึ๋งอ้าว
มาเด้งดึงอีหยัง
ปูน้อยหยังคือเป็นจั่งซั้น
นี่ นี่จังสิกะลีก เอง เอง
อ๋อมันติดลิขสิทธิ์แต่ไม่ได้ยินหรอ่กเพราะว่าพูดอยู่ครับ
ใช
เนาะบ่ติดดอกเนาะแม่ๆเนาะ
มันไม่เถียง เฮ้ยทำไมอันนี้มันน่ารักจัง
อุ๊ย เพลงหยังคือดังแรงอย่าไปใกล้เสียงเพลงเลยเถาะ
นี่กระต่ายนี่อยากได้นะ
มันสิติดลิขสิทธิ์อุ๊ยแม่ๆนี่ครับบู้น่ารักมากๆเลยอุ๊ยอยากได้บู้ ลบซื้อไปลบเคยซื้อไปตัวหนึ่งแล้วบัดทีนี้มันหายครับลบไปงานอยู่ขอนแก่นทีนี้มันหายกระเป๋ามันขาดไปทีนี้โอ๊ยเสียดายคักตัวนั้นแพงๆนะครับ
อันนี้ใหม่ใช่ไหมครับ
อ๋ออันนี้มันคือถูกแค่ 20บาท
อันนี้ก็ใหม่
โอ๊ยมันจะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
มาจากซีเคท
แม่สวัสดีครับ แม่มิน แม่มิน อันนี้ก็ตาฮักครับ อันนี้ก็
ได้สามตัว
อ่ะ
แม่มินสวัสดีครับ
ได้แล้วของขวัญวันเกิดซื้อให้หน่อย
อันนี้คือตาฮักแท้
บอบูแล้วเอานี่ให้เต็มสัญญา
อ้าว
พี่วัน
ซื้อนี่ให้ได้บ่ครับ
อันนี้ได้แล้วซื้อต้องซื้อห้าตัวนะ
มันเป็นแบบไหนครับ อ้าวทำไมต้องซื้อ5ตัวครับ
มันเป็นห้าตัวร้อยไง
ไหนเบิ่งแหน่ครับ อ้าวมันก็หา3ตัวก็มันก็ตัวละ20บาทก็ถูกแล้วบ่แม่นติ อุ๊ย <laughs> ก็ตัวหน่อยดิ
เอาพวงกุญแจแหมเอาสะสมไง
อ๋อ อ๋อพี่วัดมันเป็นแบบนี้
ไอ้ว่า
ไม่น่ารัก
สะสม
โอ้โอสแกนครับ ขอบคุณพี่วัดนะคะ ตามสัญญาเพิ่นก่อนท่วงตัดปีไก่
เอาวันเกิดข่อยว่าให้ข่อยย้อนตี พุละโตสิเบาๆอะไร
ที่เอายัง มอบอยากให้กระต่ายเอาไหมกระต่ายตัวหนึ่ง
เออ <laughs>
ย้อนหลังวันเกิด เป็นเท่าไหร่นะ 1,500 1,650
อันนี้ตัวน้อยนะน่ารักวีได้เร็ว
ฟาดแม่ สีใดสีใดแบบที่นี่ นี่
อุ้ยก็จริงลูก
สีดำสวยด้วยแม่
ถ้าดูในสีดำนะแม่
ฉันอยากได้ชมพู่ชมพู่กับดำ อยู่ไหนอ่ะ
ชมพูเป็นสีเขียว
เนี่ยครับ
ชมพูมีแต่สวยๆครับ
ชมพูฟ้าเป็น secret ตัวนี้
อุ้ยตัวนี้ก็น่ารักครับ
แต่สีส้มคือแบวแท้
สีอะไร
แต่ว่า
เอาอันนี้ขาวเหรอ
เป็นสีเขียวอ่ะจะเป็นสี
แต่ว่าหนูชอบตัวนี้
ขาวอันนี้ขาวสาวโทเดอร์ได้ดำว่าดำกับฟ้า
อันนี้เท่าไหร่ครับ
โอ้นี่แม่ แต่ชมพู่ก็มีครับ
ตัวนี้ก็น่ารัก
เอาสีขาวแกะตอนนี้
แต่สียัง
หนึ่ง
อุ้ยก็ตาหักเนี่ย
หนึ่ง หนึ่งสอง
สีขาว
พี่มินได้สีอะไรพี่มิน
อย่าดูอันนั้น
เดี๋ยวดูการ์ดจะดูการ์ด ปิดการ์ดปิดการ์ดก่อนปิดการ์ดก่อนฟ้า ปิดการ์ดปิดการ์ด
พี่มินสู้เขาสีดำมา
แกโหลด
<laughs> ห้ามดูการ์ดห้ามดูการ์ด
ห้ามดูการ์ดนะ เอากล่องวาง
นั่นน่ะเห็นแต่เห็นการ์ดแล้วแม่แม่ก็รับตาขึ้นแม่ก็เงยหน้าขึ้นนั่นสิแม่
เร็วๆสิหนึ่งสองสามน้ำกัน
ปิดตาไว้ไม่ต้องเบิ่งการ์ด
เอาเถอะกัน อยากได้สีอะไร
อุ้ยแม่เห็นแล้วเมื่อกี้น่ะ
ไม่รู้ตอนนี้ชอบสีส้มอ่ะ
อยากได้สีดำ
พี่มินเอาสีดำมาให้ได้
อุ้ยฉันขอให้เรียก
เอาอยากได้สีอะไร
ขอเป็นสี
เออขาวขาว
ม่วงนี่ขาวม่วง
หนึ่งหนึ่งสองสาม
สอง
ขาว
ดำ
สีเหลือง เออว่าด้วยก็แม่แม่
อุ้ยน่ารัก
เอาคือสมหวังแท้
อุ้ยสมหวังอ่ะ
เท่าไหร่550จ้ะแม่จ๋า
อุ้ยสีขาวไป
แล้วบอกนี้นะแม่นะ3บล็อกจ้า
สีเหลือง สีเราสวย
ปวดหัวมากๆเลย
เหลืองน่ะมี
อุ้ยอยากได้สีดำเลย
อุ้ยคือแต่สีดำ
เออว่ะ
อุ้ยน้องได้ตาโกด
ไอ้นี่ตามก่อน
ได้ค่ะ
มันโกรธจะเนี่ย สวยจังตาแบ๊วแบ๊ว ประมาณนี้
ขอบคุณนะ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่ประมาณนี้ครับแม่
หอยเลยปะเนี่ยฮะหอยกระเป๋า
เก็บ
มันมีแนวหอยสิอ๋อต้องซื้อไอ้นี่ใหม่
แม่เอาใส่หัวเลยแม่
มันดีบอมันสึกถุงไซส์สัน
อันนี้เท่าไหร่นะ
โอ้ยสีขาวแบบ
ประมาณนี้เลยแม่
ครับเอาว่าเบิ่งตุ๊กตาครับ ตุ๊กตา
ตอนไหน ใช่แต่ตอนนี้เต็มแล้วก็เดี๋ยวยัง
มันห้อยยังไงอ่ะ
ถือเลยครับ
เอาอะไรพี่ตา เอาใส่สองข้างเอาให้หน่อย ไหนอันไหน
ตัวใหญ่ตัวใหญ่550ใช่ไหม
เอาสีดำอันนี้เหรออันเดียวกันไหมอ่ะ
มันเป็นหูที่สองขา
เอาอันนี้คือจะสร้าง
อยู่ในห้องแบบเก็บ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับบูบูเหรอครับ
ไม่ใช่อันนี้มันเป็นเมืองกระต่าย เบบี้ทรี
เบบี้ทรี
อันนี้เป็น V3 หรือ V4 วะ
พี่ไดบู
ห้องหอยมีแต่ V1 V1 อะเขาเลิกผลิตแล้ว
ของฉันครบคอลเลคชันแล้ว
อะไร
เบบี้ที ได้สีดำ
อันนี้เหลือง
คนละคอลเลคชันกันครับ อันนี้มันเป็นกระต่าย แต่อันนี้มันจะเป็น หมี เป็นหลายตัว
น่ารัก
มันมีเป็ดเวอร์ชันคุณเนาะ
มีอ้วน
แกะเลยไหมแม่
ไหนพี่วัดดูหน่อย ดูหน่อย
เสือยังดีวะ
ไม่แกะใช่ไหมครับ ขอบคุณนะ
คือตาหักเหรอ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็
เอออยากได้มากเลยสีดำ
ก็คือเห็นร้านนั่นขายแบบนี้อยู่ใส่ก็คือเอามองนั้น
ก็ได้ต้อง
อย่างน้อยก็ต้องมี วันนี้โชคมา
แล้วมันจะใส่กับหยังได้ปะเนี่ย เทืองสิบ่
ใส่กับ บ้า ใส่กระเป๋าใส่นั่นใส่นี่ โอ้ยมันก็ใหญ่โพดคุณพี่
เอาไหนดีครับแม่
หาลามนะคุณเนาะ
ป่ะ อุ้ยอุ้ยบุษบาสิ ติดลิขสิทธิ์บ่น้อนี่เนาะ
เต็มเต็ม เต็มเต็มตั้งแต่เพลงอันนั้นแล้ว
ลบพูดเสียงดังอยู่อันนั้นไม่ได้ก็ตัดออกตัดออกตัดออกไป ไปกินมาล่าลืมสั่งมาล่าไว้พี่วัดอุ้ยพี่วัดได้กินอันนี้มั้ยเมื่อนี้ก่อน อุ้ยไส้กรอกน่ากินมากครับ ไส้กรอกหรือไส้อั่ว
เอาเลยครับ
พี่ครับไม้ละเท่าไหร่
อันนี้20ครับ
อ่ะอันนี้หมูเหรอครับ
อันนี้ 25 ครับ
อันนี้คือ
เส้นกับเห็ดครับ
กินเบิร์ดป่ะพี่วัดกินป่ะ
นี่เสร็จแล้ว
เอาวุ้นเส้นอันหนึงครับผม ใส่กรอกใส่เกลือคือจะแซ่บ เท่าไหร่นะครับผม
อันนี้25 บาทครับ
25 บาท ครับ เฮ้ยวันนี้ของกินเยอะมาก อ๋อคือว่าเห็นเงินเดือนหา สี่ นี่ครับ อยากกินน้ำ ขอบคุณครับผม เราไปซื้อน้ำดีกว่าอยากกินหมาล่าแต่ว่ามันโดนกด ครับ วันนี้มาเดินงานกับคุณศิวัฒน์ศิวดลครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม
ตกใจมาวันนี้ดวงดี แล้วก็ขีดดำ
เจอกันคลิปหน้าครับ